หลากหลายของเธอ
ไม่มีอะไรก็ congratulation นะคะ sis แล้วก็จูบหนึ่งที
คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไงวันนั้นน่ะ
คนเยอะ คือครับแต่ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับครับได้รับรางวัลชื่อยาวนิดนึง
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยนึกออก
นั่นแหละรางวัลนั้น
อออมออมจำได้ไหมลูก
ของออมนักแสดง ของออมนักแสดงที่น่าจับตามองของพี่
เออของของของพี่ของพี่หลิงแล้วแล้วเดี๋ยว
ยอดนิยมอ่า
อันนั้นแหละ ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะคือ Weibo เป็น เอ พี พี ของจีนซึ่งซึ่งเราก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะแต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีแฟนอินเตอร์ก็เลยไปหัดเล่นเราไม่คิดว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วก็เราสามารถได้ interact กับแฟนแฟนอินเตอร์ในในในแอป Weibo ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็ขอขอบคุณทาง Weibo แล้วก็แฟนๆที่คอย support แล้วก็คอยกดถูกกดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็คอมเมนต์ให้ตัวเองบ้างก็
<laughs>
ขอบคุณความเข้าใจนะคะค่ะเดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆใน Weibo ค่ะ
สำหรับออมใช่ไหม คือจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจมากแบบว่าไม่คิดว่า แบบเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เรามีวันนี้ได้นอกจากผู้ใหญ่ก็คือแฟนๆทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆในไทยหรือว่าแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อวานเว่ยป๋อก็ชวนเราให้ไปเอ่อรับรางวัลเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แฟนๆบอกว่าอยากให้ออมเล่นเว่ยป๋อบ่อยๆออมบอกว่าออมอ่ะเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจะแบบพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไรให้อัพคลิปอัพรูป
ใช่อัพอะไรในเว่ยป๋อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่น
ไม่มีอะไรก็ congratulation นะคะ sis แล้วก็จูบหนึ่งท
เพราะปกีติเราก็จุ๊บบ่อยเวลาแสดงความยินดี
จริงค่ะ
จริงเลยพี่หลิงพี่พี่หลิงอย่าเกรง
ฮะ
เอาจริงๆไม่ปกติน้องออมไม่จูบ
น้องออมจุ๊บเมะจุ๊บหัว
แล้วหลิงก็ หลิงก็อ่าโอเคก็ถูกเออใช่เปล่าอืมบ้าง
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไงวันนั้นน่ะ
คนเยอะ คือครับแต่ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับใช่ค่ะแสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ เออก็แสดงความยินดี
ไว้ชีวิตหลิงหลิงคองด้วยเถอะยิ่ง
ไว้ชีวิต
introvert อยู่แล้วแบบปุ้ง
เออ
ใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่
อืม
ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับค่ะ